นิมนต์ท่านมา
น่าเจริญพรโยมอาจารย์
ค่ะ
อาตมาก็สะดวกดีโยมอาจารย์สะดวก ถ้าเราเข้าใจแล้วก็ก็ไม่ยากเท่าไหร่โยมอาจารย์
ดีค่ะ นั่นน่ะดีค่ะจริงค่ะ
ก่อน เราก็รู้เหตุอยู่
ค่ะ
ตอนตอนเราไปทำทั้งหมดไป ล้างหน้าแปรงฟันไปเปลี่ยนอิริยาบถก็ เราก็สำรวมแล้วก็สังเกตดู อย่างนี้ก็มันก็ทำงานของมันเอง มันก็เป็นที่ที่ปฏิบัติยากก็คือว่าเราไปจัดแจงเขา ไม่ให้เขาทำเอง
ทำให้ยาก
ใช่ทำให้ยากขึ้น
ทำให้ยาก
เอาไปอยู่ตรงนั้น <laughs> อยู่ตรงนี้ ผมก็เลยกระดึงมาเอาล็อกไว้ตรงนั้นตรงนี้ เมื่อทำอย่างนั้นก็ ก็ผิดปกติแล้วเป็นไปที่นี่
ค่ะ
ดึงน่นเสียดนี่ปวดไปนะ ถ้าเราเข้าใจเบื้องต้นฟังเข้าใจดีแล้วก็ ก็ไม่ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะคุณอาจารย์
ค่ะ
ถ้าปฏิบัติไปได้เรื่อยๆ ไม่หนักใจเพราะงั้นนะ ไม่ต้องเป็นภาระที่จะ คอยไปแก้ไปคอยประคองคอยอะไรนี่นะ
ค่ะ
ไม่เป็นภาระก็อยู่ธรรมดาเนี่ยมันก็รู้สึกแล้ว ไม่จำเป็นจะต้องไป เพ่งลงตรงนั้นตรงนี้
ที่อยู่ธรรมดานี่รู้สึกแล้วเนี่ย
สำรวมสังเกต สูตรเนี่ย
คือต้องมีการฝึกมาก่อน
ใช่ใช่มาฝึกมาก่อนแล้วแต่ว่าจู่ๆแล้วจะมาทำอย่างนี้ก็คิดว่าคงไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ฟังเข้าใจดีแล้วแล้วก็
นำไปใช้ถูกต้อง
คือใช่คือเข้าใจทั้งทั้งภาคปริยัติปฏิบัติ คือความรู้สึกอย่างนี้ก็ <coughs> เคยเห็นมาแล้ว บางองค์อาจจะเข้าใจอยู่ภาคทฤษฎีนี่นะ เขาเรียกว่าภาค ปริยัติในแนวปฏิบัตินี่นะเข้าใจดีแต่ว่า ความรู้สึกเป็นยังไงอะไรเงี้ยไม่ไม่รู้ ไม่ถูกนี่ก็ลำบากอยู่ ต้องฟังไปอีกเรื่อยๆแล้วทำไป สังเกตไป ยังอาตมาก็ธรรมดาโยมอยู่ธรรมดาธรรมดาไป ไม่เหมือนพระกรรมฐาน
ค่ะ คือคือที่ยังยังมีการทำกรรมฐานก็ แสดงว่ายังเข้าใจไม่ทั่ว คือความเข้าใจยังไม่สมบูรณ์
ใช่ดิอีกอย่างหนึ่งโยมอาจารย์เป็นพระกรรมฐานอยู่เนี่ยเป็นคนกรรมฐานเป็นพระกรรมฐาน
ก็ก็นี่แหละค่ะเป็นต้นเหตุ
เมื่อเป็นพระกรรมฐานโยมกรรมฐานก็ต้องทำกรรมฐาน
ค่ะ
หลีกเลี่ยงไม่ได้
ค่ะ
อันนี้มันเป็นสูตรของมัน
ค่ะ
ถ้าเมื่อเอาพระกรรมฐานโยมกรรมฐานออกจากใจไป
ค่ะ
เหมือนคนธรรมดาที่
ค่ะ
เราไม่ปฏิบัติอย่างนั้น แต่ว่ามีการงานอยู่ ไม่ใช่ปล่อยลอยไปนะ
ค่ะ
คือสำรวมสังเกตอยู่มันก็รู้สึกของมันแล้วอย่างนี้ก็ใจมัน
ค่ะขอให้มี
ใจไม่หนัก
ได้วิเวกและก็ขอให้มีสำรวม
ใช่มันใจมันไม่หนักมัน
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องไป จัดแจงไม่ต้องไปดึงต้องไปอะไรมันก็ปล่อยไปธรรมดามันรู้ไปอย่างนี้
ค่ะในฐานะที่ท่านมหาหัดมานานก็การเข้าใจนี้ก็ถูกต้องมากขึ้นมากขึ้นแต่ผู้ที่ยังหัดใหม่นี่ก็อดไม่ได้ที่จะต้องมีใจแรง ค่ะที่จะต้องมีใจผิดปกติ
อาตมาว่าอย่างนี้โยมอาจารย์
เพราะว่า ค่ะ
ผู้ที่ปฏิบัติใหม่เขาให้อดทน อดทนฟัง ฟังไปอะปฏิบัติไปแล้วก็มาฟัง
เออ <coughs> ก็ไม่มีโอกาสได้บ่อยสิค่ะ
ใช่
อย่างโยมเนี่ยเจ็ดวันสิบวันกลับบ้านแล้ว
ก็หาโอกาส
<laughs> อย่างพระคุณเจ้าอย่างนี้มีโอกาสได้
หาโอกาสมา
นานค่ะนี่คือต้องหาโอกาสมาบ่อยๆค่ะ
เหมือนเหมือนโยมเนี่ยเอามาบ่อย
<laughs> เหมือนโยมไพลินเนี่ยมาบ่อย
ก็ได้ยินได้ฟังบ่อยอยู่
ค่ะ
ได้ยินได้ฟังบ่อย
อันนี้ มาประจำ
บางคนอาจจะเข้าใจว่าโอ้ยไม่มีปัญหาหรอกผมจะเอาซีดีไปฟังเอาหนังสือไปอ่านใช่
ค่ะ ค่ะ
เอาเอาไปอ่านก็ได้เอาไปอ่านก็ดีเอาไปฟังก็ดีแต่ว่าถามไม่ได้
ค่ะ
<laughs> เมื่อติดขัดแล้วจะถามเลยไม่ได้
คือ ค่ะแล้วก็ตัวก็จะไม่รู้ด้วย จะถูกจะผิดค่ะตัวก็ไม่รู้ด้วย
ไม่ไม่เข้าใจด้วย ไม่เข้าใจไอ้ที่
ก็หลายคนที่เอาหนังสือไปอ่านแล้วก็ทำ แต่ก็ก็ต้องทำอะค่ะ
ทำตามมันนะ
ก็ต้องต้องทำคือทำ <laughs> เอาไปฝึกเองอะฮะก็ต้องฝึกเป็นพักๆเวลาไหนเราจะมาทำกรรมฐานเราก็มานั่งหรือมาเดิน
โอ้ นั่งทำเลยเนาะ
ค่ะนั่งนั่งดู
นั่งทำนอนทำยืนทำพวกติดวิเวกก็ต้องหนีไปอยู่ป่าอยู่ดง
<laughs> ค่ะ
แต่ว่าปฏิบัติแบบนี้ไม่ไม่ต้องหนีหรอกอยู่ยังไงก็ได้
ค่ะ หนีอารมณ์
ใช่ <laughs> ถ้ากิเลสไม่เกิดแล้วก็
แต่ว่าเห็นแล้วเปล่ากิเลสเกิดอย่างเงี้ย
นี่แหละ
ค่ะ
ถ้าเราสำรวมสังเกตอยู่เห็นแน่นอน
ค่ะ
อะไรเกิดก็ต้องเห็น
ค่ะ
แล้วก็เห็นซ้ำๆซากๆบ่อยๆก็ถือว่าเป็นธรรมดา
ค่ะ
มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่โอ๊ยกิเลสเกิดอีกแล้วโอ๊ยกิเลสเกิดอีกแล้วไม่ใช่อย่างนั้น
แต่คนที่เห็นกิเลสเกิดใหม่ๆก็เป็นค่ะ รังเกียจ รังเกียจ
มีมีชอบไม่ชอบเข้าไป
ค่ะรังเกียจว่ากิเลสเกิดไม่อยากให้เกิด
ก็ต้องล็อกไว้
ค่ะก็ไม่ชอบกิเลสละค่ะ
กดไว้
ค่ะไม่ชอบก็ใจก็ยังผิดอยู่
เอาถ้าถ้าไม่ชอบกิเลสก็ชอบเรื่องดีๆสิทีนี้
ก็ใช่สิฮะจะชอบปัญญา
ชอบฟุ้งเรื่องกุศล
จะชอบปัญญาจะชอบสติ
ใช่
แต่กิเลสนี่ไม่ชอบถ้ามีสติมีปัญญาก็ถือว่ากิเลสไม่เกิด
โอ้ต้องเอาให้ได้นะ
ค่ะคืออย่าถ้ากิเลสเกิดแล้วเป็นอันว่าไม่ถูกต้อง
ต้องฝึก นี่
เข้าใจอย่างนี้ก็มีนะคะ
เลือกอารมณ์นะ
ถ้ายังเลือกยังเลือกอยู่แต่ถ้าได้ยินได้ฟัง แล้วเกิดความรู้ความเข้าใจความรังเกียจกิเลสก็จะหมดไปเอง เพราะเขาก็เกิดของเขาอยู่แล้ว แต่ว่าจะเห็นเขาหรือไม่จะทราบหรือไม่ว่าเขาเกิด เวลาเวลาอะไรเกิดขึ้นมันก็เป็นเราไปเสียหมดมันไม่เป็นรูปเป็นนาม
เขาอยู่ข้างนอกนี่ไงโยม
ค่ะ
เขาอยู่ธรรมดาเขาเกิดก็ไม่ไม่เห็นจะเดือดร้อนเลย
ค่ะอ๋ออันนั้นพวกเดียวกันเนี่ยก็ไม่เดือดร้อน
กรรมฐานนะ กิเลสเกิดได้ยังไงกรรมฐาน
<laughs> พวกเดียวกัน ค่ะ ตอนนี้จะเอาแต่ดี
มีความรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเรามาฟุ้งเรื่องไม่ดีอย่างนี้อยู่ข้างนอกจะดีกว่า
ค่ะ อ่ากลับเป็นงั้นไป
มาทำอุตสาห์มาทำกรรมฐานเนี่ย
ค่ะ
กิเลสยังมาเกิดอย่างนี้ใช้ไม่ได้
อ่าเห็นนะคะ
<laughs> อันนี้ก็เป็นเหตุทั้งหมดเลยโยมอาจารย์อาตมาเกิดก็อาตมา
เห็นนะคะ ค่ะ ค่ะ
การวางใจไม่ถูกอ่ะ
ค่ะ
ไม่เข้าใจฟังไม่เข้าใจนี่วางใจก็ผิดไปอีก
ค่ะ
ความจริงอ่ะ ปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติกิเลสก็เกิดอยู่อย่างนี้ฟุ้งอยู่อย่างนี้
เกิดอยู่แล้ว ค่ะ แต่มันมีอยู่ว่า ถ้าเวลาที่เราไม่ทราบไม่รู้ ก็เรานั่งเราอยากนั่งแล้วนั่งเพื่อให้สบายอย่างนี้ทำเหตุให้กิเลสเกิด
อ่าใช่ใช่
นะคะ
ใช่แล้ว
เวลานี้ที่มาสนศึกษากันตรงนี้ก็ อย่าทำความรู้สึกอย่างนี้ คือเรานั่งแล้วเราก็อยากนั่งให้สบาย อยากนอนให้สบายอยากกินให้อร่อย อันนี้เป็นความเข้าใจผิดที่ว่า มีความรู้สึกแบบนี้กิเลสจึงเกิด แต่ถ้าเข้าใจถูกว่านั่งเพราะต้องนั่ง เดินเพราะต้องเดินนอนเพราะต้องนอน อาหารก็เหมือนกันจำเป็นต้องกินก็ต้องกินไม่ใช่ว่าอยากกิน อย่างนี้ใช่ไหมฮะก็ไม่ไม่มีไม่เป็นปัจจัยแก่กิเลสกิเลสไม่เกิดก่อน
ใช่
กิเลสไม่ไม่ไม่เป็นปัจจัยนำให้กิเลสเกิด แต่ว่าถ้าเข้าใจถูกแล้วกิเลสเกิดก็รู้จักกันได้ มันมีสองขั้นตอนอย่างนี้ละค่ะเข้าใจผิดกิเลสจึงเกิด เข้าใจถูกแล้วแต่กิเลสก็ยังเกิด แต่กิเลสก็เป็นอารมณ์ของสติของปัญญาได้
ใช่ใช่
ถ้าถ้ากิเลสเกิดเองโดยที่ว่ามีเหตุผลถูกต้องแล้วอันนี้ไม่เป็นไม่เป็นปัญหาใช่ไหมคะเขาต้องเกิดของเขาอยู่
ใช่ครับ
แต่สติปัญญากับเห็นกิเลส รู้จักกิเลสได้
อย่างที่โยมอาจารย์ว่าข้อหลังเนี่ยแม้เขาเกิดก็ไม่เดือดร้อน
ค่ะเอาไม่เดือดร้อนเพราะว่าไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องของเรา
ใช่ แต่ถ้าไม่ใช่อย่างนั้นเดือดร้อน
ค่ะไม่ชอบ
โอ้ คิดอย่างนี้ได้ยังไง
ค่ะ
เราเป็นพระกรรมฐานพระโยมกรรมฐานไม่ได้เดือดร้อน
ค่ะ ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งก็ เกิดจากว่า เข้าใจถึงเหตุจดถึงเหตุ
ค่ะ
ถ้าเราจดถึงเหตุมันมันไม่มีตัวเราตัวเขาอยู่ที่นั่น
ค่ะ
ว่าเวลาปวดเราปวดเมื่อยก็ไปแก้อย่างเงี้ย รูปมันปวด เวลาหิวก็หายก็รูปมันหิว จดสภาวะอย่างนี้แล้วก็ เวลาทำก็สำรวมอยู่สังเกตอย่างเงี้ยมันก็
ค่ะ
เกิดก็เกิดสิอย่างนี้ เกิดก็เกิดมันก็ไม่เป็นปัจจัย
เพราะเขายังมีอยู่ เขายังมีอยู่
ใช่
ผู้ที่จะบุคคลที่จะละกิเลสได้น่ะถ้าไม่รู้จักกิเลสแล้วจะละได้อย่างไร
ก็ละไม่ได้
ละไม่ได้ก็ต้องรู้จักกันถึงจะละกันได้
ละไม่ได้ ใช่
แต่นี่จะละโดยวิธีไหนจะจับเขาขว้างทิ้งไปฉีกเขาทิ้งไปหรือว่าจะทำอย่างไร
ก็ทิ้งไม่ได้ขว้างมันนั้นมันอยู่กับเรามานานแล้ว
แล้วทำยังไงถึงจะหมดไปได้ล่ะเพราะเขาก็ยังเกิดของเขาอยู่
นี่แหละ ทำอย่างนี้แหละโยม ทำนี่แหละ
มันแล้วจะละได้ตรงไหนล่ะคะขอประทานโทษ
ก็ละ ก็ละละได้เวลาเราอยู่กับปัจจุบันนะโยมอาจารย์ กิเลสก็ไม่เกิด
ก็เวลาที่กิเลสเกิดล่ะคะกิเลสก็เป็นปัจจุบันเกิดที่ปัจจุบันเหมือนกัน
อ๋อกิเลสกิเลสเกิดก็ เราก็ยอมรับว่ามันเป็นอย่างนี้เองธรรมชาติของมันเป็นอย่างนี้
ตรงนี้ฮะชื่อว่าละกิเลส ค่ะ
คือยอมรับแล้วมันก็ไม่ปรุงต่อไป
อ่าตรงนี้สิฮะ
ยัง ถ้าถ้าเรารู้เราฟุ้งแล้วเรา
อืม
ก็ไม่ไปต่อรอต่อเถียงกระจบตรงนั้น
ค่ะ
ไม่ไปปรุงให้มันเกิดบัญญัติเกิดถ้าไปปรุงหน่อยนั้นมันก็เกิดชอบไม่ชอบต่อไปอีก
ค่ะ
แต่รู้แล้วก็แล้วไป
ปรุงปรุงแต่งไปก็ไม่อยู่กับปัจจุบันแล้ว
ใช่รู้แล้วก็แล้วไป
ค่ะรู้แล้วก็หมดไปแล้ว
หมดไปหมดไป
ที่ที่กิเลสเกิดแล้วรู้ตรงนี้นะคะรู้เนี่ยตรงนี้เรียกว่าละ เพราะว่า
ละเป็นตะทางใช่ไหมตะทางกับอาหาร
ละแต่ทางคะประหารเพราะว่าเมื่อรู้ รู้ว่ายังไง รู้ว่าเป็นนามแค่นี้เองเพราะมันก็มีรูปกับนามเท่านั้น
ใช่ใช่
นะคะรู้ว่าเป็นนามแค่นี้ก็ก็หมดแล้ว
น้ำน้ำฟุ้ง น้ำฟุ้งแค่นั้นเองนะ
นามอะไรก็แล้วแต่นะคะค่ะ ยินดีพอใจในอาหารก็ได้
อ๋อ
ทั้งๆที่สำรวมอยู่นี่แหละ
อ๋อ
ค่ะ
ใช่ใช่อันนี้เห็น
เพราะเขาก็อาศัยเกิดตรงขณะที่เป็นปัจจุบันกำลังเป็นปัจจุบันอยู่
มันมันมันไวเหลือเกินนะ
ไวมากเลย
ไออาหารที่เราชอบนี่นะ
ค่ะ
ปั๊บ
ค่ะแต่ว่ามันจบลงตรงนั้นหรือเปล่า
รู้
ถ้าจบลงก็เป็นอันว่า
ถ้าเราสำรวมอยู่มันรู้รู้ปั๊บมันก็จบ
ไม่ไม่ปรุงต่อ ค่ะ
แต่ถ้าไม่สำรวมไปแหละ
อ่าก็ต่อความยาสาวความยืด
โอ้ เดี๋ยวจัดมาใกล้ๆดึงมา เอาไว้ตรงนี้ไออาหารที่ชอบ
ค่ะ ค่ะ
อาหารที่ไม่นะเอาไว้ใส่ไปข้างนอก
เวลาอาหารนี่กิเลสเกิดได้มาก แต่ถ้ากิเลส ไม่เกิดสติปัญญาก็เกิดได้มาก คือคือถึงกิเลสจะเกิดเวลานั้นก็เห็นกิเลสก็ชื่อว่า ละกิเลส ไม่มีปัญหาใช่ไหมคะ
ใช่
ก็ชื่อว่าคนที่จะรู้จักกิเลสก็ต้องมีสติมีสัมปชัญญะถึงจะรู้จักกิเลสถึงจะเห็นกิเลสว่าเป็นนามได้ ถ้าไม่มีก็ไม่ไม่เป็นอย่างนั้นคือต้องต้องปรุงแต่งกันต่อไป หรือไม่ชอบเห็นกิเลสเกิดแล้วก็ไม่ชอบก็อย่างนี้ก็ได้
อาหารซ้ำๆไม่เข้าท่าเลย
จริงด้วยค่ะอร่อยก็แหมชื่นชมเขาเขาทำยังไงนี่ใส่อะไรก็ว่าไปเรื่อยปรุงไปเรื่อยคิดไปเรื่อย ถ้าอาหารไม่อร่อยก็ไปทำอะไรไม่เห็นเป็นเรื่องเป็นราวทำไม่เป็นก็แค่จะมาทำด้วย
ผัด ผัดแต่มะเขือ
ดังนั้นคือ
วันไหนก็มะเขืออีกแล้วโอ้อย่างนี้เนาะ
อ่า
โยมอาจารย์ถ้าอันนี้หมายความว่า เราไม่สำรวม
ค่ะก็ต้องเป็นอย่างนั้น
ก็ มันก็ไปละ ถ้าว่าเรากินแค่ทุกข์ใครว่าจบสภาวะมันก็เรียกว่าจบเหตุอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
กินแค่ทุกข์เนี่ยมันก็ไม่มีแต่ถ้าไม่กินแค่ทุกข์อ่ะ
ต้องแน่นอน
กินเพราะชอบกินเพราะชอบเพราะไม่ชอบนะเอาละทีนี้เป็นปัญหาละอยู่ไม่ได้ละ อาหารแบบนี้ซ้ำๆซากๆนี้
ค่ะ ไม่อร่อยด้วยซ้ำซากด้วย
อันนี้ก็ ได้ได้รู้ได้เห็นอาจารย์มาปฏิบัติ ก็ไม่ได้รู้อะไรลึกซึ้งไม่ได้รู้อะไรพิเศษ ก็รู้กิเลสตัวเองรู้อะไรต่ออะไรนี่แหละ อาตมาว่าเออ อยู่ไปเรื่อยๆก็ดีเหมือนกัน
ค่ะ
เห็นไปเรื่อยๆไม่ต้อง ไม่ต้องไปคิดอะไรมันมาก
ค่ะ แต่แต่ก็เป็นแบบนี้นะคะผู้ปฏิบัติก็ควรจะทราบเหมือนกันว่า ว่า ธรรมดา การรู้จักสภาวะธรรมบ่อยๆอ่ะ จิตใจน่ะเป็นอย่างไร <laughs> ค่ะ
โยมอาจารย์พูดให้ใส่อาตมาอีกแล้วเนี่ย
อ่า
อ่าก็ อาตมาไม่พูดดีกว่าพูดแล้วยาว มันจะยาวอีก
ค่ะ
เราพูดเป็นนั้นว่า ว่างๆก็ค่อยพูดให้ฟังกันแล้วกัน
ถ้าจิตใจมันพัฒนาขึ้นนี่
ค่ะความจริงถ้าอยู่กับปัจจุบันเสมอๆจิตใจก็พัฒนาค่ะ
พัฒนาขึ้นกว่าเดิมหรือว่า
พัฒนาขึ้นคือว่าจะอยู่กับปัจจุบันได้บ่อยๆอดีตอนาคตจะน้อยลง ค่ะ
ก็ใช่ล่ะตรงนี้มันของแน่นอนตรงนี้
ค่ะ
ฟุ้งก็ต้องสั้นเข้า ฟุ้งก็จะสั้นเข้ารู้ไวสติดี
ค่ะ ค่ะคือค่ะฟุ้งก็จะสั้นเข้า
เพราะจากเมื่อก่อนเรา
รู้รู้สึกว่า
เราเราจะออกไปคล่องกับลมอยู่ส่วนใหญ่ แต่พอมันพัฒนาขึ้นเหมือนกับว่ามันคอยยังคอยยังคอยมีสำรวมกับเรามาก
ธรรมดาก็จะมีอดีตอนาคตนะมาก
ใช่
ค่ะอดีตนี่มากทีเดียวนะคะ อย่างพระนี่อนาคตก็คงจะมีน้อย แต่อดีตมีมากแต่ถ้าอดีตมีน้อยปัจจุบันมีมากอะไรอย่างนี้นะคะก็ ค่ะก็ขึ้นอยู่กับการสังเกตเหมือนกันค่ะ ถ้าปัจจุบันมีมากกว่าอดีตนะคะ ก็เรียกว่าพัฒนาขึ้น
อืมสังเกต
เพราะว่าจิต เอ้เจ้านามธรรมเนี่ยมันเป็นธรรมชาติที่เร็วมาก การที่เป็นเรื่องเป็นราวไปแล้วจึงเห็น จึงทราบนะคะก็เป็นเรื่องเป็นราวไปแล้ว แต่ถ้าเขาพัฒนาขึ้นพอเริ่มขึ้นมายังไม่เป็นเรื่องก็สามารถจะเห็นได้ ค่ะแต่จะเห็นหรือยังไม่เห็นก็ไม่เป็นไร ค่ะ แต่สามารถค่ะ พอเริ่มยังไม่ทันเป็นเรื่องก็เห็นได้เพียงแต่ว่าพอไหว พอไหวตัวก็เห็นแล้ว
โอ้
เหมือนกับว่าเหมือนกับ หัวเรื่องที่มันฟุ้งออกมาเนี่ยเราก็รู้ว่าไอ้ฟุ้งเรื่องเรื่องนี้มันต้องเป็นเรื่องอะไร คือมันเป็น
ค่ะก็แน่เลยฮะก็มันเป็นบัญญัติ
ได้
ก็เรื่องราวก็คือบัญญัติที่ฟุ้งไปกับอดีตอนาคตก็คือบัญญัติ
เพราะมันมีหัวมา
แต่นี่มันยังไม่ทันเป็นบัญญัติ
โอ้ยังไม่เข้าถึงบัญญัติเลยนะ
ค่ะ
ยังไม่เข้าถึงบัญญัติ
ค่ะ คือคือใกล้ชิดเนี่ยค่ะขนาดที่เรียกว่าใกล้ชิด
ละเอียด
แต่ถ้าเป็นบัญญัติแล้วก็เรียกว่าเอาเป็นบัญญัติไปก็มีอดีตอนาคตแน่นอน
แม้คำหนึ่งก็ถือว่าเป็นบัญญัตินะ
ก็เป็นนะคะไม่มีอะค่ะคำเดียวต้องเป็นพยางค์ไปเลย
บางทีมัน
การเห็นเขาเนี่ย
บางทีมันเป็นอะไรอย่างนี้นะ
เอ่อ
ขึ้นมาบางทีนะ
อะไรอะหมายความว่า ใจยังรู้สึกเอ๊ะนี่อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อย่างนั้นด้วยแล้วก็บางทีมัน ใช่ไม่ใช่ หรือว่าแบบเนี้ยมันมันคำเดียวอะ แล้วมันหยุด ก็มีนะคุณอาจารย์
เหรอฮะ
หรือบางทีก็เป็นพยางค์
ค่ะ
ดำแดงขาวเหลือง
ส่วนมากเป็นพยางค์ไปเลย ถึงจะถึงจะทราบได้
ใช่
ค่ะ เพราะว่าเรื่องบัญญัติก็ต้องจบพยางค์ถึงจะเป็น
เอาดำก็
<laughs> มีความหมาย
ดำดำก็เป็นบัญญัติแล้วนี่โยมอาจารย์
ค่ะ
ก็ดำก็
อะไรล่ะฮะในที่นั้นจะมีคำว่าดำ
ไม่รู้มันจะไปฟุ้งเรื่องสีดำหรือก็ไม่ทราบ
<laughs> ก็จะมุ่งฟุ้งเรื่องสีดำก็จะต้องมีสีก่อนอันนั้นจะเกิดมาจากเหตุอะไรก็ต้องมีที่มาก่อน
โอ้
ค่ะ
ส่วนมากจะเป็นพยางค์นะ
มันต้องยาวแน่ ค่ะต้องเป็นพยางค์แน่ค่ะ
แต่ว่า
ถ้าไม่เป็นพยางค์ก็เริ่มไหวก็เห็นแล้ว
บางทีก็เป็นภาพ
เห็นแล้วก็หมดเลย
บางทีเป็นภาพที่มีนะ
เป็นภาพก็ได้
เป็นภาพ
อดีตอดีตรูปารมณ์อดีตสัทธารมณ์
บางทีเป็นเสียง
ค่ะ
เป็นเสียงก็มี
เป็นได้ค่ะเป็นได้ สัทธารมณ์ก็บัญญัติอารมณ์ถึงรูปารมณ์ถึงอดีตรูปารมณ์มันก็เป็นบัญญัติอารมณ์เหมือนกัน
อ่า ใช่ใช่
ค่ะไม่พ้นจากบัญญัติอารมณ์เลย เพราะไม่มีบัญญัติก็ไม่มีอะไรจะปรากฏเพราะปรมัตถ์ถ้าอยู่กับปรมัตถ์แล้วบัญญัติก็ไม่มี แต่เพราะตกจากปรมัตถ์ไปบัญญัติจึงมี
แต่เขาเร็วอะโยมอาจารย์เพราะว่า
เร็วมากเลย
เหมือนกับว่าได้ยินเสียงปุ๊บก็มีรูปมาเนี่ย
ค่ะได้ยินเสียงปั๊บก็คือ
อ่ามามันมาโผล่พร้อมกันเลย
ได้ยินเสียงปั๊บก็คืออันนี้คืออะไร
ใช่เลยอ่า
ค่ะอันนี้คืออะไรบัญญัตินะฮะ อะไรที่ที่ขึ้นมาในใจน่ะคือบัญญัติได้ยินเสียงปุ๊บรถอะไร ท่านคะรถอันนี้รถมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์หรือรถบรรทุก ทราบทันทีเลยไม่ต้องมีรอรอชักช้าเลยเสียงนกเหมือนกันถ้าคุณเคยเสียงนกได้ยินปั๊บรู้เลยว่านี่นกอะไร ถ้าไม่รู้ว่านกอะไรหาอีก ต้องดูซิว่านี่มันนกอะไรอันนี้ยิ่งต่อไปเลย
ต้องต้องเป็นต้องเป็นนกที่เราคุ้นเคย
ค่ะเคยรู้จักเลยฮะ
นกเขาอย่างนี้ไหม
ค่ะนกเขา
พูดไหม หรือมอเตอร์ไซค์เนี่ยอาตมาจะแม่ทุกทีเลยมอเตอร์ไซค์
ไม่ชอบเลย
แอ๊ะนี่โอ้มอเตอร์ไซค์มันจะชัดมันจะ เพราะมันบิดแรงเหลือเกินใช่ไหม
เลยค่ะ
มันแจ๊
ไม่แค่ไม่ไม่แค่ได้ยินแล้วนะเลยไป
มันบิด เลย
ไม่ชอบเลย
ครั้งแรกนี่ได้ยินเสียงแต่ต่อไปมันไปแล้วทีเนี้ย
อ่า ค่ะ
มันบิดเธอโอ้ยแล้วก็บางทีก็อืมไอ้หมอนี่อายุไม่ยืนเนี่ย
นี่คือต่อต่อยอด
ให้พรต่อ ให้พรส่งเลยแต่แต่ก็ไม่ใช่เป็นตลอดนะบางที
ค่ะ บางครั้ง
บางทีมันเป็น
ค่ะ
เอ๊ะมันก็เป็นนะบางทีมันเป็นเลยตามไปไอ้หมอนี่มันจะไปถึงไหนวะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไอ้แบบนี้ อย่างนี้นะมีนะ
จะอยู่อายุสักเท่าไหร่
เออ
โยมอาจารย์มันมีเสียงที่มันบอกต้นบอกตัวมันเองด้วยอย่างเงี้ย ก็เหมือนกับว่าอย่างเสียงตุ๊กแกเนี่ยเขาร้องมาเขาก็บอกตัวเองอะไรเงี้ยเราก็เราก็เราก็จับแยกเขาไม่ได้
อ่า ค่ะ ค่ะ นั่นแหละค่ะท่านได้ยินเสียงก็รู้แล้วไอ้นี่คือตุ๊กแก ค่ะดีไม่ดีเอมันอยู่ที่ไหน
ก็บอกชื่อเขาแล้ว
ค่ะ ยังไงยายก็ต้องมีบัญญัติขึ้นมาทันที
ให้ให้
บัญญัติอยู่ในใจทั้งวันทั้งคืนไม่นอกจากนอนหลับใจนี่บัญญัติไหลอยู่ตลอดนะถึงได้ยาก
แต่ถ้าเราฝึกดีแล้วโยมอาจารย์ถ้าเราฝึกอยู่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เวลาฟุ้งเราจะเป็นเป็นบัญญัติมันจะรู้เลยนะ
ก็ถ้าถ้า
ปั๊บเป็นบัญญัติเลยนะ
ถ้าทราบได้ก็ดีอะฮะแต่ว่า ทราบเมื่อไหร่ก็อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งค่ะ ทราบได้บ้างก็ดีแล้ว
เพราะเพราะมันจะไม่เหมือนอย่างอื่นไอ้ฟุ้งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันจะเป็นบัญญัติออกก่อน
บัญญัติทั้งนั้นค่ะ
นั่นน่ะแต่ถ้า
ค่ะบัญญัติ คิดกับบัญญัติฟุ้งกับบัญญัติ นึกถึงสีดำสีแดงกับบัญญัติทั้งนั้น
คือมันจะมันจะแยกกันขาดกันอย่างอื่นบางคนเอ๊ะฟุ้งเป็นยังไงถ้าฟุ้งถ้าถ้าไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงก็ไม่รู้นะแต่อันนี้ถ้ามันมันเป็นบัญญัติขึ้นมาอย่างเงี้ยเราก็รู้แล้ว
ค่ะ
อ๋อฟุ้ง
ก็ทราบกันที่บัญญัติ
ทราบทันที
จะทราบได้จากความหมายนะคะบัญญัติ
ใช่ใช่จะทราบทันที
ค่ะ
ว่านี่ฟุ้ง
ค่ะ
ถ้าจะหยุดคิดนะถ้ามันหยุดมันรู้ของมันแล้วไม่ต้องไปคิดหรอก
ค่ะ ถ้าไม่หยุดก็ต่อไปก็เรื่องบัญญัติต่อไปอีกอ่ะ
นี่ก็ ผมจะพูดกับโยมแค่นี้ก่อนนะให้องค์อื่นเขามีมีหลายท่าน
ค่ะ ค่ะ
ผู้ใหม่ๆทั้งนั้นเลย
ใหม่
แต่เราพูดยาว
ใหม่แต่รุ่นคุ้นเคยค่ะ